เอายัง
ไปกินส้มตำพวกนี้ก่อนเลยมัวแต่มีไหว้ด้วย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันในรายการฟรุ้งฟริ้ง I Like Gossip จุบุจุบุเช่นเคยนะคะ วันนี้อาหารเที่ยงของเรานะคะ ที่จะแนะนำคุณผู้ชมนะคะ ว่าวันนี้ ดิฉันจะทานอะไรดี วันนี้เมนูของดิฉันนะก็คือ แกงไตปลาค่ะ แล้วก็ แกงหมูค่ะ เป็นอาหารใต้นะคะ ซึ่งขายอยู่ที่ชั้น2นะคะ แล้วก็มีตำป่าค่ะ คุณผู้ชมตำป่านะคะ อันนี้ก็คือแกงซี่โครงหมูใส่มะระค่ะ สำหรับอาหารผลไม้นะคะ
ช่วง
ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ
คิดว่าวันนี้จะทานหมดไหมคะ
ดูก่อนนะคะ ว่าอร่อยไหม
เปลี่ยนคำถามจะได้อิน
อ่ะฝ้ายนั่งตรงนี้นะ
แซบลืม
โอ้โหคุณผู้ชมอร่อยมากเลยค่ะ แบบ
แซบลืม
รสชาตินี่จัดจ้านจริงๆเลยอร่อยแบบ เครื่องแกงนี่ถึงใจจริงๆนะคะคุณผู้ชมอ่ะอีกสักคำหนึ่งนะคะ
เวลากินแล้วมันจะได้มองกล้อง
อร่อยมากค่ะไม่อยากพูดเดี๋ยวแกงจืดสักนิดนึง
เดี๋ยวส่งไปเจ นี่นั่งตรงนี้แหละอันนี้น้องอะไร อืม
อร่อยมากเลยค่ะเมื่อเผ็ดอย่างนี้เราต้องทำไง
ตรงเนี้ย
ก็ต้องกินชาตันหยงนะคะ ชามะนาวแก้เผ็ดค่ะ
เสียงกินเหรอ
ชื่นใจจริงๆค่ะคุณผู้ชม
อะไรกันอยู่พี่
วันนี้ก็ขอขอบคุณรายการฟรุ้งฟริ้ง I Like Gossip จุบุจุบุนะคะ ขอบคุณค่ะ
สตรอเบอรี่อะ